วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการอำลาตำแหน่งของนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เมื่อวันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โดยมีประชาชนร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
นะคะในนามของ
ที่บริเวณด้านหน้าอาคารเทศบาลนครอุบลราชธานีข้าราชการพนักงานลูกจ้างเทศบาลนครอุบลราชธานี และประชาชนมอบดอกไม้ให้กำลังใจ นายกแอน นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเนื่องในวันอำลาตำแหน่ง นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นเวลา 7 ปี 7 เดือน 5 วัน ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานได้ร่วมกับทีมผู้บริหาร พัฒนาเทศบาลนครอุบลราชธานีจนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี และในโอกาสที่นายกแอน นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญอำลาตำแหน่งในวันนี้ เพื่อจะเดินทางไปอีกเส้นทางที่สูงขึ้น ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างเทศบาลนครอุบลราชธานี และประชาชนชาวเทศบาลนครอุบลราชธานี จึงได้ร่วมมอบดอกไม้เพื่อให้กำลังใจ และขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจ ด้านนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญได้กล่าวขอบคุณข้าราชการพนักงานทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการทำงาน เพื่อพัฒนาเทศบาลนครอุบลราชธานี ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งด้วยดีเสมอมา และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้อย่างอบอุ่นในวันนี้
สิ่งต่างๆที่เราได้พัฒนามามันจะเป็นผลสำลิดได้ถ้าเราช่วยร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือกันซึ่งนายกแอนรู้สึกดีใจมากที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ช่วยกันทำงานกันอย่างขันแข็งไม่ว่างานนั้นมันจะหนักเหนื่อยแค่ไหน เราทุกคนก็ช่วยกันจนสำเร็จ จนมาณวันนี้ นายกแอนก็ยังคงรัก และเคารพทุกๆท่าน เสมอเช่นเดียวกันกับวันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาทำงานสู่ที่นี่ ประชาชนได้ให้โอกาสนายกแอนได้เข้ามาทำงาน เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านในเทศบาลได้ให้โอกาสและให้ประสบการณ์ในการทำงานนายกแอนเป็นอย่างมาก ได้ให้ความรู้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่เรายังไม่เคยรู้และตอนนี้เราก็ได้มีประสบการณ์กันมากขึ้น ทำให้นายกแอนมีความเข้มแข็งในวันนี้ และขอขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนนายกแอนมาโดยตลอด ให้ความรู้ให้ความรัก ไม่ว่านายกแอนจะไปที่ไหนทุกคนก็ยิ้มรับอยู่เสมอ บางครั้งนายกแอนอาจจะไม่ได้เข้าไปเยี่ยมหาทุกคนครบ ถึงโต๊ะ บางครั้งนายกแอนอาจจะไม่ได้มีของขวัญเลอค่ามากมายให้ครบกับทุกคนได้ แต่สิ่งที่นายกแอนให้กับทุกๆท่านตั้งแต่วันที่9เข้ามา ก็คือรอยยิ้มและความรักให้กับทุกๆคนนะคะ
สำหรับวันนี้เป็นวันแรก 2 พฤศจิกายน 2563 ของการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางทีมข่าวได้ไปเก็บภาพบรรยากาศ และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ